กราบอนุโมทนาสาธุค่ะ ท่านอาจารย์วินิตบุตรบุญปั้น หลังจากที่ได้บรรลุธรรมในระดับสัตบุรุษแล้วนะคะ ตอนนี้มีอาการจิตเป็นยังไงบ้างคะ ยังเดินมรรค
กราบอนุโมทนาสาธุ
สาธุ
ท่านอาจารย์ที่บุญรัตน์ศรีอินทร์สุดเจ้าค่ะ
สาธุ
แต่หลังจาก ที่ ข้าพเจ้าได้บรรลุ ธรรมแล้ว
ถ้าอาจารย์เดินมรรค
แล้วก็
ยังปกติอยู่ไหมคะ
การเดินมรรคก็ ยังปกติอยู่ค่ะ
เดินมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องเนาะ
คือ เดินมาวิธีเดียวทำต่อเนื่องไป กลางวันและกลางคืนเจ้าค่ะ
สาธุแล้วมี สภาวะเป็นยังไงบ้างคะอาการจิตตอนนี้
สภาวะ
มันแตกต่างจากเมื่อก่อนไหม
ที่เดินมรรคมานั้น แตกต่างกับเมื่อก่อนค่ะ เพราะว่า ทำให้ เกิด มีความ
ง่ายขึ้นไหมง่ายขึ้นไหม
อาสบายเดินมรรคไป ง่ายขึ้นค่ะ
ง่ายขึ้นเพราะอะไรล่ะ
เดินมากขึ้นเพราะว่าทำงานในจิตเนี่ย
อ๋อสาธุ นิวรณ์ห้าก็หลับไปแล้วเนาะ
ค่ะหลับหมดแล้ว
นิวรณ์หลับหมดแล้วจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง หลับแล้ว
ค่ะหลับหมดแล้ว
สาธุ แล้วมีความแตกต่างกับ ตอนนี้ กับเมื่อก่อนนี้ยังไงคะในกายสังขารวจีสังขารจิตสังขารแตกต่างยังไงบ้างคะเอากายสังขารก่อนเป็นยังไงบ้างคะ
กายสังขาร ก็ เบา มีเวทนาอยู่
อ๋อสาธุ
ไม่ได้ใส่ใจ ไม่
มีอยู่แต่เราก็
แต่ก่อน
ไม่ไม่สนใจ นะคะ มีก็เหมือนไม่มี
ก็ไม่สนใจแล้วค่ะปล่อยวาง
สาธุ
ปล่อยวางอยู่ ส่วน วจีสังขารก็ สงบแล้วนะ
ไม่พูดมาก
ไม่ ไม่คิดไม่คิดจะไปพูดจาอะไรกัน มากมาย
อ๋อสาธุค่ะ
จิตสังขาร ก็ ไม่ขุ่นมัว อยู่กับ ความวิเวก
อืมสาธุ
สงบ ค่ะ
สงบเนาะ สงบระงับปะนี่เป็นธรรมชาติ
ค่ะ ไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุรายแล้วค่ะ
อืมสาธุค่ะ ต่างจากเมื่อก่อนไหม เห็นได้ชัดไหมคะ
ต่างจากเมื่อก่อน ชัดค่ะ
อืมสาธุ แล้วได้ศึกษาธรรม ของพระองค์มาเป็นลำดับลำดับเนี่ยนะคะ จนตั้งแต่ ระดับปุถุชนมาเลยนะคะ จนจนถึง
ค่ะ
ใน บรรลุพระสัตบุรุษแล้ว มีความซาบซึ้งในธรรมของพระองค์ยังไงบ้างคะ พอจะบอกได้ไหมคะ
มีความซาบซึ้ง คือ ในการปฏิบัติเนี่ย ทำให้ มีความเข้าใจทราบชัด ในธรรม ที่เกิดขึ้นนะคะ
สาธุ
จากการเดินมรรค
ค่อยๆ
อืม
ค่อยๆรู้ไปนะคะ ค่อยๆทราบไป อ่า
ทราบชัดแต่ละระดับ แต่ละระดับมาค่ะ
ก็ทั้ง
ก็มีความเพียร ค่ะมีความเพียรตั้งใจปฏิบัติ ก็ทราบชัดรู้ชัดตามลำดับมาเรื่อยๆค่ะ
ก็มีความละเอียดขึ้นเรื่อยๆเนาะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วรักพระองค์ไหมคะ
รักค่ะ รักพระองค์
รักมากไหม <laughs>
รัก
รักศรัทธาตถาคตโดยส่วนเดียวเนาะ
รักมากค่ะ ศรัทธา
ใช่ไหมคะ
ใช้ความศรัทธาตั้งมั่น
ไม่หวั่นไหว สาธุ
ค่ะ
อ่าแล้วราคะโทสะโมหะล่ะคะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้กับเมื่อก่อน
ราคะโทสะโมหะ
เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวนี้
เมื่อก่อนเมื่อก่อน เยอะแบบไม่ ไม่ ไม่สงบนะคะแต่ก่อน มาตอนนี้ก็ สงบ ไม่
เวลาเจอกับใครเจอกับคนใกล้ชิดบริวารเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ ไม่มีอารมณ์ ขุ่นเคือง
อืม
โกรธเคือง ไม่มี มันหายไปหมด
อืม
มันดับไปหมด
สาธุ
ค่ะ
ก็ แผ่เมตตาเนาะ ด้วยด้วยเมตตานะคะ เมตตา
ค่ะ
ไม่กระเพื่อมเลยเหรอตอนนี้
ค่ะตอนนี้ไม่กระเพื่อม จิตวางเฉย
สาธุ ค่ะ ตั้งแต่เดินมรรคมาเนี่ยตั้งแต่ปุถุชน จนจนถึงสัตบุรุษเนี่ยค่ะใช้เวลามากน้อยแค่ไหนคะ ที่เดินมรรคมา นานไหม
ใช้เวลาประมาณ เกือบสามปีค่ะ
เกือบสามปีเนาะคุ้มค่าไหม
ค่ะ คุ้มค่ะ
คุ้มค่าเนาะ
เกินคุ้มเลย
<laughs> สาธุ เกินคุ้มเลยนะคะ
นะคะ
มีอะไรจะกล่าวกับ ศิษย์น้องผู้ที่กำลังเดินมรรค อยู่ไหมคะ มีอะไรจะให้กำลังใจศิษย์น้องไหมคะ
ค่ะ ขอให้ศิษย์น้องที่กำลังปฏิบัติอยู่เนี่ย ขอให้มีความเพียร แล้วก็ ให้มี ความขยัน หมั่นเพียรในการเดินมรรค ตลอดเวลาค่ะ
สาธุ ก็ต้องเดิน
เพื่อจะได้เข้าสู่มรรคผล ในอนาคตข้างหน้านะคะ
มีอะไรอีกไหมคะ
ขอให้ศิษย์น้องตั้งใจ ปฏิบัติตาม คำสอน ของ ท่านอาจารย์ ทุกองค์ค่ะ
สาธุ
ก็ ตั้งใจ หมั่น เพื่อความหลุดพ้นในวันข้างหน้านะคะ
สาธุ ค่ะแล้วก็ สุดท้ายนี้ก็จะ กล่าว น้อมกราบครูบาอาจารย์ นะคะ
ข้าพเจ้าก็ขอน้อมกราบ พระองค์ แล้วก็ขอน้อมกราบพระธรรม ขอน้อมกราบ ท่านอาจารย์ องค์สุทธาธิมุต และกราบ ท่านอาจารย์ทุกองค์ เช่นท่านอาจารย์ในบุญรัตน์ศรีอินสุด
สาธุ
ท่านอาจารย์คงคายอินแสง ท่านอาจารย์จินตนาสิริโภคัย ข้าพเจ้าขอกราบ ทุกองค์ที่ได้กล่าวมานี้ ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งเจ้าค่ะ
สาธุ อ่าค่ะก็ กราบอนุโมทนาสาธุกับ ท่านวินิต บุตรบุญปั้นนะคะ ผู้ บรรลุ พระสัตบุรุษสัญญาเวทยิตนิโรธ ค่ะ เป็นที่เรียบร้อยบริบูรณ์ ได้รับรองธรรมไปแล้วในวันนี้นะคะก็กราบอนุโมทนาสาธุค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุ
สาธุ